ท่านผู้ชมครับขณะนี้เองผมมายืนอยู่ที่ด่านสิงขรประจวบคีรีขันธ์ครับประเทศไทยครับแล้วฝั่งด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือประเทศเมียนมานี่คือตลาดการค้าชายแดนด่านสิงขรของไทยเราครับแล้วถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องรู้และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งจะต้องรุกไล่ประเทศไทยเราประมาณอีกสองปีกว่าๆนี้นะครับขณะนี้เองเนี่ยเขตการค้าชายแดนเนี่ยมีหลากหลายหลายด่านแล้วถือว่าส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไทยกับเราเนี่ยนะฮะมีโอกาส ได้นำพาสินค้าต่างๆหลากหลายแล้วมีการเชื่อมต่อระหว่างไทยกับเมียนมาแล้วถือว่าเป็นตลาดการค้าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนสินค้าการผลิตการบริการและการจัดส่งนี่คือส่วนหนึ่งของเขตการค้าชายแดนครับแล้วถือว่าการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขเราจะต้องสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้าให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นราคาการจัดส่งยังไม่พอครับอย่างน้อยคือทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยจะต้องมีการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับสินค้าต่างๆจะต้องมีคุณภาพแล้วก็ราคาควรจะต้องถูกลงประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยจะมีการส่งเสริมโดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะต้องใส่ใจลงไปในการผลิตสินค้าทุกประเภทครับด่านสิงขรที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตสินค้าแล้วก็นำพาสินค้าจากฝั่งประเทศเมียนมามาสู่ประเทศไทยแล้วจากประเทศไทยเราก็ไปสู่ประเทศเมียนมาด้วยอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดการค้าของไทยเราเนี่ยมีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมครับ ประเทศเมียนมากับไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากมายนานนับหลายพันปีครับและถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์ของไทยเราเนี่ยมีการผสมผสานระหว่างไทยกับเมียนมาแล้วถือว่าประเทศเมียนมาก็ดีสปป.ลาวก็ดีนะครับกัมพูชาเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายครับนั่นคือมาเลเซียด้วยยังจำเป็นจะต้องมีการผสมผสานเกี่ยวเรื่องของการดำเนินการการจัดการด้านประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสองปีกว่าๆเท่านั้นนะครับที่ไทยเราจะต้องมีการสร้างความพร้อมความตระหนักที่จะทำให้ทุนมนุษย์ของไทยเรามีการเจริญเติบโตมีการแข่งขันอย่างน้อยคือฐานทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยนะฮะจะเป็นแหล่งสนใจมาก แล้วอย่าลืมนะครับว่าประเทศเมียนมานั้นมีท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งถือว่ามีแหล่งกำเนิดที่ใหญ่กว่าประเทศไทยของเราเนี่ยประมาณสามเท่าตัวยังไม่พอครับตรงนั้นเนี่ยจะมีทรัพยากรที่มีคุณค่ามากมายมโหฬารเลยครับแล้วประชากรของประเทศเมียนมานั้นจะใกล้เคียงกับของประเทศไทยตรงนี้ฮะถือว่าเราจะต้องสร้างความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันแล้วถือว่าทุนมนุษย์ของไทยเราจะต้องมีการตระหนักมีการศึกษามากขึ้นตอนนี้ครับประเทศไทยเรามีจุดด้อยอยู่หลายๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะด้านการสื่อภาษาเมียนมานั้นพูดภาษาหลากหลายครับหลายชาติพันธุ์แล้วก็ยังสื่อภาษาอังกฤษได้ดีด้วยนะครับยังไม่พอครับทรัพยากรของฝั่งประเทศเมียนมานั้นยังมีเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของ วัตถุดิบต่างๆนะครับผมเดินไปดูเนี่ยมีอัญมณีด้วยนะครับแล้วถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งไทยเราเนี่ยนะครับต้องช่วยกันรักษาแล้วก็ต้องเสริมสร้างทุนมนุษย์ของไทยให้แข่งขันกับตลาดสากลให้ได้นะครับวันนี้เองเนี่ยผมพาทุกท่านมาสัมผัสกับด่านการค้าชายแดนที่ด่านสิงขรประจวบคีรีขันธ์เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะเรามาช่วงเย็นแล้วครับแล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือจะเริ่มทำการค้าขายตั้งแต่ช่วงเย็นฮะจนถึง เช้านะครับจะมีการหมุนเวียนกันลักษณะนี้ตลอดเวลาครับแล้วสำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยด่านสิงขรจะมีคนเข้ามามากมายเลยครับวันนี้ยังดีนะครับที่ตอนช่วงเย็นเนี่ยเรายังเห็นประชาชนคนไทยประเทศเมียนมาด้วยนะครับแล้วก็ยังมีชาวต่างประเทศครับที่มาซื้อขายสินค้าเฟอร์นิเจอร์ต้นไม้ครับหลากพันเลยลองดูบรรยากาศโดยรอบนะครับว่าตรงนี้เองขนาดว่าเย็นแล้วนะครับก็ยังมีความสมบูรณ์ที่จะทำให้เกิดการค้าได้อยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับทราบว่านะครับในช่วงประมาณช่วงเดือนเมษาของทุกปีนะประมาณเกือบสิบห้าวันนะครับระหว่างเขตการค้าไทยกับเมียนมาเนี่ยจะมีกิจกรรมที่ทำให้เราสามารถเข้าไปเที่ยวประเทศเมียนมาโดยฝั่งชายแดนฝั่งนั้นได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้สูงมากมายนักก็ถือว่าเป็นการดำเนินการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การค้าขายในเขตชายแดนสิงขรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอันนี้เป็นเป็นแค่ส่วนเดียวครับท่านผู้ชมครับแล้วถือว่าเราเองเนี่ยอาจจะต้องมาดูวิธีการดำเนินการการจัดการค้าการขายของพม่าด้วยนะครับด้านหลังผมเนี่ยเป็นป้ายที่ถือว่าเป็นภาษาของเมียนมาครับแล้วถือว่าเป็นการที่เราไม่ควรจะเอาบุหรี่ปลอมนะครับมาค้ามาขายแล้วส่งไปทางฝั่งนู้นด้วยระเบียบของการปฏิบัติของเขตการค้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอาวุธนะครับคงจะไม่ให้เกิดขึ้นในเรื่องพวกนี้มาตรการต่างๆนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่ของด่าน การค้าชายแดนฝั่งสิงขรประจวบคีรีขันธ์ด้วยครับและถือว่าวันนี้เองทางสถานีธรรมรุตรายการเก่งยกกำลังสามอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์กับทุกท่านครับโดยเฉพาะการเชื่อมต่อว่าในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนวันนี้ครับเรามาถึงที่ประจวบคีรีขันธ์ก็อดไม่ได้ครับที่จะพาทุกท่านมาสัมผัสกับด่านสิงขรประจวบคีรีขันธ์ที่คลองวานครับและถือว่าวันนี้เองฮะสมบูรณ์แบบแล้วครับจากการที่เราได้ดำเนินการภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคลัสเตอร์ไม้ยางพาราครับพรุ่งนี้นะครับเราจะพาทุกท่านกลับไปที่กรุงเทพครับเราจะไปดูนะครับว่า ปัจจุบันนี้กรุงเทพเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงและเตรียมความตระหนักอะไรบ้างนะครับสำหรับการพัฒนาทุนมนุษย์ครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ